สวัสดีครับ ผมชื่อนายปราการ ผมคือผู้เชี่ยวชาญด้านการประกันภัยครับ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเราต้องทำประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบ เช่นเดียวกับคุณมงคล พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งออกรถใหม่ป้ายแดง และเขาก็กำลังจะไปซื้อประกันภัยรถครับ
ทำไมผมยังต้องทำประกันภัยรถภาคบังคับหรือพรบ ทั้งๆที่ผมก็กำลังจะทำประกันภัยรถภาคสมัครใจที่ครอบคลุมอยู่แล้ว แล้วประกันภัยรถภาคบังคับหรือพรบคืออะไรครับ ทำแล้วได้อะไรครับคุณปราการ
ประกันภัยรถภาคบังคับ หรือที่เราเรียกกันว่าประกันภัยพรบ คือการทำประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งกฎหมายกำหนดให้รถทุกคันต้องทำประกันภัย หากเจ้าของรถหรือผู้ใช้รถฝ่าฝืนไม่ทำพรบ จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งรถที่ต้องทำประกันภัยตามพรบ ได้แก่ รถทุกชนิด ทุกประเภท ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ กฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกเช่น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถสามล้อเครื่อง รถยนต์โดยสาร รถบรรทุก หัวรถลากจูง รถพ่วง รถบดถนน หรือแม้แต่รถอีแตน ก็ต้องทำพรบทั้งนั้นครับ
แล้วความคุ้มครองล่ะครับคุณปราการ ผมจะได้อะไรจากการทำประกันภัยพรบ
ประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบ จะให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถทุกคน ทั้งที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนขับ คนโดยสาร คนเดินถนน คนที่อยู่นอกรถหรือในรถก็ตาม ก็จะได้รับความคุ้มครอง ซึ่งความคุ้มครองนี้ไม่รวมถึงความเสียหายต่อทรัพย์สิน หรือตัวรถ พูดง่ายๆก็คือ ซ่อมคนไม่ซ่อมรถครับ โดยในส่วนของความคุ้มครองจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือค่าเสียหายเบื้องต้น ซึ่งผู้ประสบภัยจากรถหรือทายาทจะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นภายในเจ็ดวัน นับจากวันที่ยื่นคำร้องจากบริษัทที่รับประกันภัยรถตนเอง หรือกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยสำนักงานคปภ.โดยแบ่งเป็นค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริง รายละไม่เกิน สามหมื่น บาท กรณีทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะ จะได้รับค่าชดเชยรายละ สามหมื่นห้าพัน บาท กรณีเสียชีวิต ทายาทจะได้รับค่าปลงศพแล้วแต่กรณี รายละ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าได้รับบาดเจ็บแล้วต่อมาเกิดเสียชีวิต หรือบาดเจ็บแล้วต่อมาเกิดสูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวร ก็จะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริง ค่าชดเชย ค่าปลงศพรวมกันสูงสุดไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนที่สอง คือส่วนที่เกินจากค่าเสียหายเบื้องต้น เป็นความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบ ที่ผู้ประสบภัยจากรถหรือทายาทจะได้รับความคุ้มครองในกรณีดังนี้ กรณีผู้ประสบภัยเสียชีวิต หรือสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพถาวร จะได้รับสินไหมทดแทนรายละ สองแสน บาท กรณีผู้ประสบภัย บาดเจ็บ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท กรณีผู้ประสบภัยต้องนอนโรงพยาบาล จะได้รับค่าชดเชยรายวัน วันละ สองร้อย บาทตามความเป็นจริง แต่ไม่เกิน ยี่สิบ วัน ทั้งนี้ถ้าผู้ขับขี่เป็นฝ่ายผิด จะได้รับเพียงค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
แล้วหากผมประสบภัยจากรถนะครับ จะทำอย่างไร
ทันทีที่คุณประสบอุบัติเหตุจากรถ หรือเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ ให้รีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที และตรวจสอบว่ารถคันที่เกิดเหตุมีประกันภัยหรือไม่ โดยแจ้งให้บริษัทที่รับประกันภัยทราบ จากนั้นแจ้งเหตุแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ให้ลงบันทึกประจำวัน และเตรียมเอกสารสำหรับใช้เรียกร้องค่าเสียหาย ได้แก่ สำเนากรมธรรม์ประกันภัย สำเนาบัตรประชาชน รวมถึงขอชื่อที่อยู่ผู้เห็นเหตุการณ์ เพื่อเป็นพยานให้ผู้ได้รับบาดเจ็บครับ แล้วคุณมงคลทราบไหมครับว่า กรณีที่เราเบิกค่าเสียหายเบื้องต้นจากใครไม่ได้ กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยที่จัดตั้งโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามารถช่วยให้คุณได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นในกรณีที่รถไม่ได้ทำประกันภัย และเจ้าของรถไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้น หรือจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นไม่ครบตามจำนวน รถที่ถูกขโมยมา หรือโดนชนแล้วหนี หรือไม่ทราบว่ารถคันใดเฉี่ยวชน บริษัทประกันภัยไม่จ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัย หรือจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นไม่ครบตามจำนวน และถูกชนจากรถที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีการทำประกันภัย เช่น รถสำนักพระราชวัง รถส่วนราชการ และรถนั้นไม่มีประกันภัยครับ รู้แบบนี้แล้วเห็นความสำคัญของการประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบหรือยังล่ะครับ เพราะนอกจากจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยจากรถทุกคนแล้ว ยังเป็นหน้าที่ต่อสังคมที่เราต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญก่อนใช้รถควรตรวจดูว่าได้ทำประกันภัยพรบแล้วหรือยัง เพื่อความไม่ประมาทกันนะครับ
โห รู้แบบนี้ ผมต้องรีบไปทำพรบแล้วล่ะครับ
อุ่นใจไปทุกที่ถ้าคุณมีพรบสายด่วนประกันภัย หนึ่งหนึ่งแปดหก โดยสำนักงานคปภ.